สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวโมเดลคนจิ๋วนะ ที่เอามาเล่นกับรถเหล็กโมเดลตำรวจไทยครับทุกคนครับเซตนี้พี่กิตไปสั่งมาจากคุณแอน พี เอ็ม แซด Shop นะ ใครสนใจเดี๋ยวพี่กิตทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอ่ามาดูกันครับนี่ครับพี่กิตไปสั่งมานะ ในเซตนี้จะมีอยู่ด้วยกันนะ หลายชิ้นทีเดียวก็เป็นเซตของนายตำรวจสามนายนะ แล้วก็จะมีป้ายหยุดแล้วก็จะเป็นโต๊ะสำหรับเสียค่าปรับครับทุกคนครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับป้ายหยุดนะครับทุกคนนี่นะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะอ่านี่เป็นหยุดตัวแล้วก็มีไฟไซเรนโอ้โหรายละเอียดดีมากนะดูครับตัวหนังสือหยุดตัวนี่ชัดเจนดีมากนะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ สำหรับนั่ง จ่ายค่าปรับนะทุกคนโอ้โหอันชิ้นเล็กนะต้อง ซูมนิดนึงครับนี่ครับโอ้โหรายละเอียดใช้ได้นะนี่ นี่นายตำรวจสามนายอ่ะ นายตำรวจ อ่ะอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับกำลังจดนะ โอ้รายละเอียดใช้ได้เลยทุกคนนะนะครับนะมีหมวกมีตาโล่ที่หมวกนะใช้ได้เลยครับนี่ครับการลงสีนะครับนี่นะสายโยงยศนะถือเอกสารกำลังจดนะเออนะครับอ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอีกนายตำรวจ อีก นายหนึ่งก็จะเป็นยกมือครับทุกคนนี่ครับ นี่นะ จะค่อนข้างหุ่นดีครับยกมือนะครับแล้วในมือก็เหมือนจะถือวิทยุนะครับรายละเอียดใช้ได้รู้สึกจะเป็น จ่าหรือเปล่าครับทุกคน <laughs> นี่ครับนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้รายละเอียดนี่ก็ ใส่รองเท้าบูทนะครับนี่นะรองเท้าคอมแบทครับทุกคนใช้ได้เลยทีเดียวครับอ่าอ่ะ อ่ะอีกนายตำรวจ อีกนายหนึ่งก็ นี่นะจะเป็นนายตำรวจที่นั่ง นะนี่ครับนั่งออก ใบสั่งจ่ายค่าปรับนะเออจะใส่เป็นหมวก มอตานทรงมอตานตำรวจนะตำรวจก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นเหมือนใส่หมวกสายตรวจนะครับทุกคนนี่ครับอ่านี่ครับนี่นะโอ้ ใช้ได้เลยครับทุกคนนะ <laughs> ฮ่านะ ใครสนใจก็ไปสั่งกันได้ครับที่ พี เอ็ม แซด Shop นะเซตนี้ก็แจ่มไม่เบาครับเอามาเล่นกับรถเหล็กแน่สุดยอดเลยครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ